โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มชุดใหม่นะครับ เพิ่งเข้า เที่ยงคืนพอดีไป ตอนนี้ยังเพชรอยู่พันสอง มาดูกันว่าผมจะหมดเท่าไหร่ อยากได้ชุดนี้ ถือว่านี้เท่สุดแล้ว นอกจากนี้ก็สวยธรรมดาธรรมดา อันนี้ก็เท่ มาจัดเลย ไม่ออกนะครับทุกคน โอ้โทเค็นร้อยไม่ออกเลย โทเค็นร้อยไม่มาเบิดเลยทุกคน สิบเพชรโดนแล้วกัน โอ้โหเกลือจัดเลยครับ ขออนุญาตเติมใหม่นะครับแป๊บหนึ่ง โอเคทุกคนผมได้ทำการเติมใหม่มาเรียบร้อยแล้ว
Time to slice and dice.
มาสุ่มต่อเลย ครั้งนี้คงจะได้แล้วนะทุกคน สาธุร้อยโทเค็นออกทีเด้อ ร้อยโทเค็นไม่ออกแต่ก็ยังไงก็ครบครบแล้ว อย่างน้อยก็ได้แล้วทุกคน นี่ก็เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ ว้าว สวยงาม ใส่เต็มเซตเลย
Time to slice and dice.
นี่ อย่างเท่ ก็ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อน ไปนอนละ